สวัสดีค่ะพบกับช่องแล้วแต่ได้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แพรก็จะพาไปดู ที่ทำโฮมสเตย์เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็มาดูต้นไม้ไปปลูกเพิ่มนะคะ มามามาตามพี่แพนมาเลยไปไปไปดูเอาต้นอะไรดีเนาะอู้มีแต่ต้นสวยๆเลยดูสิ โอ้ยสวยมากสวยมากดูสิดูสิดูสิสิสิป้าป้าตามมาตามมา นี่อันนี้พี่โอมก็เลือกรอแล้วนะคะ อันนี้ก็ว่าจะมาซื้อต้นมะพร้าวนะคะ ไปไว้รอบๆจะได้สวยๆ ก็จะไปดูต้นแผ่บารมีก่อนพี่โอมอยากได้ว่ามันสวยดี
เดี๋ยวแผนเอาแผนไปตามน้องเข้าไปแผนเราไปอยู่ในต้นใหญ่ไปดูอะบ้านเจ็ดแปดร้อย
ต้นเท่าไหร่คะ ไหนอ๋อมีต้นใหญ่ด้วยเหรอ อ๋ออันอันนี้คือต้นเล็กใช่ไหม
ไปดู ตามน้องเข้าไป
อ๋อคนละร้านอ๋อโอเคค่ะไปดูต้นใหญ่เลยนะคะเพราะต้นเล็กมัน กว่าจะโตมันก็จะแบบยังไม่สวยเนาะอ๋อจะคล้าย แต่อันนั้นมันเหมือนใบเยอะกว่าไหม อันนี้ต้นเล็กมันใช้เวลาปลูกประมาณ นานใช่ไหมคะถ้าตัดต้นพวกนี้แป๊บเดียวมันก็ออกแล้วใช่ไหมถ้าลงดินใช่ไหมคะ อ๋อต้นเท่าไหร่คะเนี่ย แปดร้อยใช่ไหมคะอันอันนี้ลงให้พร้อมไหมหรือต้องไปปลูกเองคะ
ไปปลูกให้ได้ไหม
โอเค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 ค่ะพูดผิดเหนื่อยตกลงได้ต้นเท่าไหร่นะ
หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยค่ะอันนี้ก็ตกลงได้ต้นแผ่บารมีแล้วนะคะไปปลูกหน้าบ้านเนาะเขาว่ามันจะมีบารมีใช่ไหมตามชื่อมันใช่ไหมก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะทุกคนโอเคอันนี้เราก็จะไปซื้อมะพร้าวต่อ ตามไปค่ะ มะพร้าวจะเอาต้นใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าถ้าถ้าเล็กมากมันจะ ก็จะเกิดอะเนาะนี่อันนี้คนพาเราไปดู ต้นมะพร้าวจะได้แบบว่าเออเป็นต้นมะพร้าวมีลูกได้กินลูกด้วยนะคะแล้วก็ เอ่อเป็นประดับด้วยแล้วก็ไว้เหมือนทำมะพร้าว น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยให้ คนที่มาเที่ยวกินนะคะเอ็งเอ็งว่าโอเคยังโอเคไหมชอบไหมต้นไม้
ชอบ
คืออยู่เนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเล่นน้ำกันเนาะ
ใช่
มีน้ำเล่นขุดสระใหญ่ไว้แล้วคือน้ำปล่อยให้ไหลแล้วนะทุกคนปลูกต้นไม้เสร็จก็จะทำห้องน้ำก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยากต่อการเข้าห้องน้ำเนาะจะทำเป็นที่เที่ยวเดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่แพนจะประกาศหน้าเฟซให้คนมาเที่ยวชมเลยค่ะไปอันนี้เราก็จะไปที่ของเรานะเอ้ยเราไปเอาต้นมะพร้าวก่อนอ่าแล้วเราค่อยเดินทางไปสวนของเราโอเคค่ะตามมาทุกคนอันนี้ก็ต่อเขาซื้อเยอะนะคะก็เลยต่อมันแต่ละต้นมันก็เหมือนกันมั้งใช่ไหม
แล้วเลี้ยงหอยได้ที่เลย
เราต้องเลือกไหมคะอันนี้รับประกันให้ไหม <laughs> มีรับประกันต้นไม้ด้วยไหม <laughs> โอเคอันนี้ก็ตกลงซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องๆมายกขึ้นรถนี่อันนี้ต้นมะพร้าวก็จะเป็นรุ่นนี้ใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ อันนี้ยก ยกไหวไหมคะเนี่ย มาที่รอบสาวพอดีเลย ข้างหน้าก็รออย่าพึ่ง
กะแบบกระโดดจากต้นมะพร้าวลงสระน้ำ
ข้างหน้าอย่าพึ่งเอา
เอาผมม่วง
บนรอดเขาทำเสร็จแล้ว
อาจจะว่ายืนดูเธอผู้ชายให้คนแก่ยกเอา
แล้วต้นไหนบ้าง
<laughs> เนินเนินถามแกอ๋ออันนี้คือใช้แรงงานคนแก่ใช่ไหมเรา
คนพม่า
ก็นี่ก็คือผู้ชายก็เออแต่ละคน ดูไอ้ข้างหลังดูไอ้ข้างหลัง
เห็นแกมกี้
ดูข้างหลัง
เออให้เห็นแล้วก็
เอาไปส่งดีกว่าค่ะ
โอ้มันแล้วก็เรียกมาเข้าช่อง
เอ้ยเราเราเราเอาไปเองไหมหรือยังไง
เอาคือว่าให้เอาไปเอง
เดี๋ยวไปให้
ถ้าไปส่งเป็นพรุ่งนี้เช้า
อ๋ออะ
เอาไปเองเลยไปส่ง
เอาไงดีวะ
ไปส่งเป็นพรุ่งนี้เช้า
อันตราย
เดี๋ยวเอาไปเองก็ได้ค่ะได้เท่าไหร่แล้วเราค่อยให้แกไปส่งทีหลังอีกก็ได้
อะไรมา
กระบะค่ะ
ใส่หมด
โอเคค่ะอันนี้ก็ถึงสวนเราแล้วที่ทำโฮมสเตย์ของเรานะคะอันนี้ก็ซื้อถือมาแล้ววันนี้พี่แพนก็จะมาจัดปาร์ตี้ด้วยปลูกต้นไม้ไม่แน่ใจว่าจะปลูกวันนี้ทันไหมนะคะเพราะว่ามันค่ำมากแล้วอาจจะเป็นพรุ่งนี้เนาะก็จะเป็นคลิปหน้าแล้วก็วันนี้พี่แพนจะมาย่างย่างหมูย่างเนื้อตำส้มตำอะไรกินเพราะว่า feel ได้มากอันนี้นี่ตามมาดูทางนี้พี่แพนก็จะยกอันนี้ไปฝั่งนู้นจะทำฝั่งนู้นให้มันเสร็จก่อนแล้วครึ่งฝั่งนี้ก็พี่โอมจะถ่ายทำเป็นสนามฟุตบอลก่อนใครอยากมาเตะฟุตบอลกับพี่โอมอยากมาเตะตะกร้ออะไรก็มาได้นะคะทุกคนนี่อันนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วไปขุดดูก่อนเขาขุดน้ำให้ว่าจะถึงไหนแล้วนะคะไป
A few moments later.
อันนี้เราก็เดินเกือบถึงครึ่งทางแล้วโอ้ยเหนื่อยมาก เหนื่อยมากทุกคนตามพี่แพนมาเลย นี่อันนี้เราขุดคลองแล้ว อันนี้ยังไม่เห็นเนาะอันนี้จะเป็นคลอง ทางนู้นอันนี้ขุดคือยังไม่เสร็จดีนะคะเดี๋ยว รอให้เขามาขุดเพิ่มจะยาวๆ แล้วพี่แพนก็จะวางเป็นแพแบบว่ามีร้านอาหารมีอะไรอย่างเงี้ย มานั่งเล่นนั่งเที่ยวกันเดี๋ยวไปดูสระก่อนให้เขาขุดสระให้ไม่รู้ว่า ถึงไหนแล้วนะคะ
เฮ้ยเจอตาน้ำแล้วแพท
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยพี่โอมบอกว่าเจอตาน้ำแล้วมาดูมาดูมาดู โอ้ยวิ่ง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  โอ้ย
เหนื่อย
เหนื่อยมากเลย
โห
ทางมันขรุขระ
พี่ดูสีน้ำดิ
อู้ อู้โคตรใสอ่ะ ข้ามยังไงวะเนี่ยงงเลยดิ เอ้ยเรามีสะพานข้ามไปไหมอู้ ดูทุกคนพี่แพน อู้น้ำอย่างใสอ่ะเอ้ยมันขึ้นมาเองอ่ะโคตรสุด ไหนไหนมาดูมาดูใกล้ๆโอ้ โอ้โอ้ยล้ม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  ถ้ามันปีนขึ้นนี่พี่จะปีนได้ไหมวะเนี่ย
<laughs> เรียบร้อย
ถอดรองเท้าแล้วอะไรมั่ง
<laughs>
อู้ลงไง พี่ว่าพี่ขึ้นไม่ได้วะ เลยเลยลงไปดูฝั่งนู้นถึงไหมโอ้เหนื่อยมากเลย พี่ว่าไม่น่าจะลงได้เดี๋ยวเรารอข้ามไปฝั่งนู้นเราก็ไปดูน้ำฝั่งนู้นแต่น้ำสวยมากเลย ดูดูถ่ายให้น้องๆดู ใสมากเลยเนาะเหมือนเหมือนสระว่ายน้ำเหมือนทะเลอ่ะ อู้สุดยอดเลยอ่ะ สวยมากน่าโดดมาก
โดดเลยไหมเรา
พี่โอมวันนี้ อยากเล่นแน่นอนเลยพี่ว่า พี่โอมอยากเล่นแน่นอนเลย
แกบ่นอยู่ว่าแกจะเล่น
เออเห็นบ่นอยู่เมื่อกี้นี่เนาะพอเอามาเจอปุ๊บจะไปซื้อห่วงยางใช่ไหม
ใช่
เออ โอเคเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันปะ
ยางอร่อยได้ด้วยลูก อย่างอร่อยได้ได้น้ำนี่
อู้อู้อู้
เพราะมันเจอตรงดินเหนียวเหนียวอุ้มน้ำทำให้น้ำมันใส
วันนั้นลุงแซมแกขึ้นยังไงวะเนี่ย เอ๊ะ
มากน้ำใสมาก
เอ้ยได้แล้วนะได้แล้ว
อุ้ยน้ำสวย
มามาตามมาไปซื้อห่วงยางมาแล้วทุกคน ไปซื้อห่วงยางมาแล้ว ลงมาเลยลงมาเลยเอามาดูใกล้ๆนะคะ
อุ้ยน้ำ
อ่า อู้ลองลุงแซมกับกูนะยังไม่เห็นน้ำเนาะน่าจะอู้กระโดดกันตุ้มตามตุ้มตามเลยเลยนี่เดี๋ยว วันนี้สายชิวก็คือมารวมกันที่นี่เลยนะคะ มารีวิวให้ดูก่อนเลยว่าเราจะทำเป็นที่เล่นน้ำยังไงนะ พูดไม่ออกแล้วเดี๋ยว <laughs> มันยังเป็นไอ้นี่อยู่เนาะเป็นดินอยู่ พี่แพนก็จะทำเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแพเหมือนแพตรงเนี้ยแล้วก็จะมีบันได
กินก็ได้พรุ่งนี้ก็
ยื่นขาลงไปฝั่งนู้นก็จะเป็นแพอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแพไม้ไผ่ เอาขายื่นลงน้ำได้เลยนะคะแล้วก็จะมีของกินอร่อยๆให้ทานมีที่ให้กางเต็นท์กางเต็นท์น่าจะเป็นข้างหน้านะไม่งั้นก็รอดูก่อนแม่เจิมสระให้คนแรกเลยเจิมน้ำคนแรกเลยแม่ แม่ลงไปแม่แม่ เอา ไปแม่แม่อ๋อไม่ได้ลงมาก่อนก็สัเจอผู้สูงอายุสูงสุดในบ้านนะคะคนนี้อ้อยกระโดดให้แม่ก่อน เออเอออ้อยกระโดดสิ เอาเอาเอา กระโดดออกมา <laughs> มีการเอาห่วงยางมาด้วยนะ โอ้ย อ๋อยืนได้อยู่ด้วยนะพอดีเลยเนาะแบบนี้เนาะพอดีเลยอ่ะ โอ้ยน้ำพี่ขุ่นเลยโอ้ ได้ยูแม่ลงเลยค่ะไปแม่แม่แม่ไปแม่แม่แม่ <laughs> โอ้วันนี้บรรยากาศเล่นน้ำแล้วสระอันนี้ก็ตอนแบบพระอาทิตย์กำลังตกดินโคตรสวยทุกคนดู โอ้ยสวยมากนั่งกินเบียร์เนาะพี่เสียบค่ะว่าโอ้สุดยอดเลยเบื้องน้ำใส บอกอ้อยให้น้ำคุณละบุญไหนอ้อยกระโดดสวยๆดิอ้อย
เอาเอานี่วิ่งลงนี่เลยนี่
<laughs> เอ้ยกระโดดจากข้างบนสูงๆเลย
ไปเอาห่วงยางไป
อ้อยต้องกระโดดเนี่ยจากไอเนี่ยขอบสระจากพี่โอมเนี่ย
วิ่งเลย แม่แม่มาตรงกลางๆเลยแม่
บัว
สวยวิ่งแล้วนะ
โอ้โคตรสุดว่ะ เอ้ยสุดๆเอ้ยน่าเล่นว่ะถ้าแค่นั้นน่ะ สุดยอดว่ะโอ้แต่ถ้าแต่ถ้าสมมุติว่ามันมันมันเต็มแล้วมันน่าจะเล่นได้แค่ฝั่งนี้นะทุกคนนะอันนี้สามเมตรนี่ห้าเมตร
เฮ้ยเราสไลด์ลงนี่เลยเรา
อ่ะ โอ้วิวโคตรได้อ่ะกำลังมืดเลยไอ้ดวงอาทิตย์ตกแล้วดิตกเร็วทวะ เออ
ไม่รอไม่กล่าวกันเลย
<laughs> กี่ตังแล้ว เอามาเร็วๆเอาเถอะมา เอาเถอะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
เหมือนคนมุงดูอะไรเรามองไปไง
เหมือนคนมึงดู
กองเชียร์กองเชียร์
กองเชียร์
ดูคนนั่งเล่นนะ เฮ้ยเหมือนอยู่ทะเลเลยเหรอ เอา ไปหาเต้เร็ว
มันลึกเด็ลูกมันลึก
โอ้ยมันใจเกินปลาไหลมันต้องนี่นี่น้ำ
อ่ะ อ่ะอยากได้ฟิวอะเนาะ อันนี้เราก็เล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็เตรียมกับข้าวไว้ให้พวกพี่โอมกินนะคะ
ไปหา
อันนี้ ทำกระเทียมก่อนอันนี้ก็มิเชลกำลังทำหมูหมักหมูเขาเรียกหมัก มันชิ้นใหญ่เกินไปนะคะแล้วก็ค่อย แล้วเราค่อยปาดออกตอนย่างเนาะ โอ้หมดแล้วพอดีเลย ให้หมดเลย
ไม่ไม่อันนี้ยกไปเลยอันที่วางแล้วยกไปเลย
เยอะไปไหม ไม่เป็นไรนะของหนู
ไว้ตรงตรงน้ำเลย
มันจะเค็มไหมอะ
ปล่อยพูด น้องเขากัดเต็มที่เลยเนาะ
เฮ้ยแล้วแล้วหมูนี่มัน ทำไมมันแห้ง
พี่ปิงต้องเอาไปย่างก่อน เอาสิแม่มันยังไม่ย่างยังไม่สุก น้องปลามาทำแบบทำแบบว่าเอามาย่างเท่ๆปิ้งย่างกัน ดีมาก
ไม่ต้อง
ฮัท ฮัทปลาใส่หัวเมียต่อย
เอาแม่มันก็หักง่าย
โตมาอย่ากัดกันอีกเลย